เพื่อนๆ เรามากินข้าวมันไก่กันอีกหนึ่งวันเพื่อนๆจ๋าเพราะว่ายายกบจะเข้าบ่ายเนาะเพื่อนๆออกกะดึกมา6 โมงเช้าเนาะเพื่อนๆเข้ากะดึกออกมา6 โมงเช้าแล้วก็ จะได้ไปเข้ากะบ่ายต่อเพื่อนๆเข้าบ่าย 2:30เลิก5 ทุ่มแต่เข้าบ่าย 2:30ก็จริงแต่บ่ายโมงนี้ก็ต้องตื่นอาบน้ำแล้วเพื่อนๆแล้วก็ต้องรีบลงไป สแกนหน้าก่อน เวลาเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเร่งรีบเพื่อนๆจ๋าจะกินข้าวมันไก่แล้วก็กินขนมกินอะไรแล้วก็อาบน้ำนอนเลยเพื่อนๆจะต้องเร่งรีบทำเวลาเพื่อนๆเดี๋ยวจะไปง่วงในแผนกเนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่ามันเข้ากะบ่ายมันเวลากระชั้นชิดวันนี้ผ้าก็ไม่ได้ซักแล้วเพื่อนๆจะรีบกินแล้วก็ไปอาบน้ำมานอนเลย จะรีบกินข้าวเนาะเพื่อนๆเนาะใช้เวลาให้คุ้มค่าเพื่อนๆเพราะเดี๋ยววันนี้ยายกบเข้าไปเข้าบ่ายแล้วเลิก5 ทุ่มก็ต้องไปต่อกะเช้าอีกเพื่อนๆต่อกะเช้า6 โมงเช้าเลิกบ่าย 2:30เพื่อนๆถ้าไม่มีโอนะถ้ามีโอก็เลิกเย็น6 โมงเย็นเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะมีโอไหมเนาะแต่ว่าเขาหัวหน้าเขาสั่งมาให้เข้างานแบบนี้ก็ต้องเข้าเพื่อนๆเหนื่อยก็ต้องเข้า เป็นแบบนี้บ่อยๆก็ไม่ไหวเด้อหัวหน้าเด้อ <laughs> มาจ้าเพื่อนๆเราก็จะมากินข้าวมันไก่เหมือนเดิมเพื่อนๆจ้าเอาที่แบบง่ายๆยายกบจะได้ไม่ต้องไปเดินหาร้านนั้นร้านนี้เนาะเพื่อนๆเนาะรีบซื้อรีบขึ้นมา กินข้าวจะได้อาบน้ำพักผ่อนเดี๋ยววันนี้ต้องรีดเสื้อผ้าอีกเพื่อนๆน่าจะตื่นสักประมาณบ่ายโมงก็รีดชุดทำงานอีก รีดชุดทำงานเสร็จ ถึงจะได้นอนเพื่อนๆอาบน้ำมาถึงจะได้นอนมากินข้าวกันก่อนจ้ะเพื่อนๆเพิ่มพลังก่อนเนาะ วันนี้เร่งรีบ เหมือนเดิมเพื่อนๆข้าวมันไก่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เวลาก็เร็วเร็วเพื่อนๆยังกินข้าวไม่เสร็จเลยจะโมงนึงละ กว่าจะอาบน้ำเสร็จ ได้มานอน รีดผ้า ได้ขนมของหวานมาตะโก้เพื่อนๆ กินข้าวกับยายกบแบบเร่งรีบ ทำเวลามาราธอน อร่อยเพื่อนๆ แต่ก็อย่างว่าแหละ เวลาทำเวลาเพื่อนๆ จะกินข้าวแบบ เออระเหยลอยชายเหมือนทุกวันไม่ได้เนาะเพื่อนๆ วันนี้ต้องเร่งรีบ มีอะไรรีบกิน